ค่ำคืนในกรุงเทพ เสียงฝนโปรยลงกระทบหลังคากระเบื้อง กลิ่นหอมชื้นของดินผสมกลิ่นน้ำหอมราคาแพงในห้องสวีท เธอคือหญิงสาวบ้านนอก ร่างกายสั่นไหวเพราะความประหม่า แสงไฟนวลจากโคมระย้าส่องจับผิวเธอ ทุกสายตาของเขาจับจ้อง ชายหนุ่มผู้เป็นซีอีโอผู้ทรงอำนาจ เสียงหัวใจเธอเต้นแรง ทุกจังหวะดังแข่งกับเสียงฝนด้านนอก มือของเขาเอื้อมมาสัมผัสแก้มเธอ ผิวร้อนเผาเหมือนถูกไฟเผา กลิ่นแอลกอฮอล์เจือในลมหายใจเขา สายตาคมกริบสะกดราวกับเสือจ้องเหยื่อ ร่างเธอเหมือนถูกตรึงแน่น ทุกแรงกดของเขาทำให้ร่างบางไร้เรี่ยวแรง เสียงรองเท้าหนังของเขากระทบพื้นห้องไม้ ดังชัดเจนในความเงียบ เสียงแอร์เย็นสั่นสะท้าน ก่อให้เกิดบรรยากาศกดดันหนักอึ้ง เขากระซิบใกล้หูเธอ น้ำเสียงทุ้มต่ำสั่นสะเทือนเข้ากลางใจ ทุกถ้อยคำเต็มไปด้วยอำนาจ ดวงตาเธอเบิกกว้าง แววตาสั่นไหวปนหวาดกลัวและสับสน กลิ่นควันบุหรี่จางๆยังติดอยู่ในม่านผ้า เธอหายใจไม่ทั่วท้อง ทุกการเคลื่อนไหวของเขาเหมือนบีบหัวใจให้เต้นแรงขึ้น เสียงนาฬิกาแขวนบนผนังเดินช้าอย่างทรมาน เธอพยายามหันหน้าหนี แต่เขาบังคับให้สายตาประสานกัน โลกทั้งใบแคบลงเหลือเพียงเขา และเธอที่ไร้ที่พึ่ง ริมฝีปากร้อนจัดกดแนบลงมา เธอสะดุ้งเหมือนถูกกระชากจากความฝัน รสสัมผัสนั้นไม่อาจปฏิเสธ ร่างกายสั่นสะท้านระคนทั้งหวาดหวั่นและมึนงง เสียงฟ้าร้องคำรามก้อง หน้าต่างสั่นสะเทือน เหมือนธรรมชาติเองยังสะท้อนความวุ่นวายในใจเธอ เธอหลับตา แต่น้ำตาเอ่อคลอเบ้า ทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นความว่างเปล่า เหลือเพียงสัมผัสร้อนแรงของเขาที่ไม่ยอมหยุดลง เสียงเตียงสั่นไหวตามแรงกด หัวใจเธอเหมือนจะระเบิดออกจากอก ลมหายใจหอบทีจนแทบขาดอากาศ แสงไฟสีทองส่องกระทบผิวขาวซีด เธอสถานทุกครั้งที่เขาเคลื่อนไหว ความรู้สึกแปลกประหลาดตีตื้นในอก ผสมทั้งหวาดกลัวและวูบไหว เสียงฝนด้านนอกยังคงตกหนัก กลิ่นอับชื้นซึมผ่านเข้ามาทางหน้าต่าง เสียงฟ้าผ่าสว่างวาบทำให้เธอสะดุ้งจนตัวสั่น เขากระชับอ้อมแขนแน่นขึ้น ราวกับไม่ยอมปล่อยให้เธอหลุดหนี ดวงตาคมนั้นส่องแสงวาวเหมือนสัตว์นักล่า ขณะที่ร่างเธออ่อนแรงจนแทบไร้เรี่ยวแรงต่อต้าน ความเงียบแผ่คลุมทั่วห้อง เหลือเพียงเสียงครางต่ำของเขา และเสียงสะอื้นในลำคอของเธอที่พยายามกดกลืนไว้ ทุกสัมผัสยิ่งรุนแรง ทุกการเคลื่อนไหวยิ่งกดดัน เธอรู้สึกเหมือนร่างกายไม่ใช่ของตัวเอง ทุกสิ่งกำลังหลุดควบคุม เสียงนาฬิกายังคงเดินช้า วินาทีแต่ละช่วงยืดยาวทอน เธอไม่รู้ว่าเมื่อไรค่ำคืนนี้จะสิ้นสุด แต่ความมืดกำลังโอบรัดเธอแน่นขึ้นทุกขณะ ม่านผ้าถูกลมฝนพัดปลิวไหว เงามืดบนผนังสั่นระริก เธอมองเห็นเพียงเงาร่างของเขาทาบทับลงมา เสียงหายใจของเขาหนักหน่วง อบอวลไปด้วยความร้อนแรงเกินควบคุม กลิ่นเหงื่อผสมกับกลิ่นน้ำหอมฉุนจัด ทำให้เธอแทบหายใจไม่ออก หัวใจเต้นแรงรัวเหมือนกลองศึก เธอพยายามดิ้นรนเล็กน้อย แต่ยิ่งดิ้นก็ยิ่งถูกกดแน่นขึ้น เหมือนถูกขังในกรงที่ไร้ประตูทางออก เขากระซิบคำพูดสั้นๆใกล้หู น้ำเสียงแหบต่ำชวนขนลุก เธอสั่นสะท้านเพราะไม่รู้ว่าต้องตอบสนองอย่างไร ความเงียบของเธอกลับถูกตีความเป็นการยอมรับ แสงฟ้าแลบวาบเข้ามาอีกครั้ง ส่องให้เห็นน้ำตาที่ไหลอาบแก้ม ดวงตาเธอพร่าเลือน แต่ภาพร่างสูงใหญ่ยังชัดเจนเหนือร่างเธอ เสียงเตียงไม้ดังเอียดอาร์ตแข่งกับเสียงฟ้าคำราม ทุกจังหวะเหมือนกรีดลึกเข้าไปในความทรงจำ ร่างกายเธอสั่นไหวจนแทบแตกสลาย ความรู้สึกหวาดผวาแผ่ซ่านไปทั่วทั้งอกทั้งใจ เสียงสายฝนด้านนอกกระหน่ำแรงขึ้น หยดน้ำไหลรินลงกระจกเป็นเส้นยาว คล้ายกำแพงใสที่กักขังเธอไว้ในห้องมืดมิด เธอหอบหายใจถี่ ริมฝีปากแห้งผาก ทุกแรงกดจากเขาทำให้เธอเหมือนจะขาดอากาศ เสียงหัวเราะทุ้มต่ำดังขึ้นข้างหู แฝงด้วยความพอใจที่ก่อให้ขนลุก เธอเม้มปากแน่น พยายามกลืนเสียงสะอื้นที่ไหลย้อนขึ้นคอ กลิ่นควันบุหรี่เก่ายังอบอวลในผ้าม่าน ยิ่งทำให้บรรยากาศอึดอัด แสงไฟจากโคมระย้าสั่นไหว ราวกับจะดับลงในทุกขณะ เขาจับข้อมือเธอแน่น ราวกับโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น ร่างเธอสั่นสะท้านเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นเตียง ดวงตาเธอเบิกกว้าง สะท้อนเงาของเขาที่กดทับอย่างไม่หยุดยั้ง เสียงนาฬิกายังคงเดินต่อไป แต่สำหรับเธอ ทุกวินาทีคือความทรมานที่ไม่มีทางหนี ความมืดในใจเริ่มหนาแน่น บดบังทุกแสงสว่างที่เหลืออยู่ในห้องนั้น ดวงไฟเหนือศีรษะกระพริบวูบไหว แสงสลัวคล้ายเทียนใกล้ดับ เธอมองเห็นเงาทาบทับเคลื่อนไหวอยู่เหนือร่าง เสียงฝนซัดกระจกดังสนั่น คล้ายเสียงกรีดร้องของใครสักคนที่ถูกขัง เธอหายใจติดขัด ลมหายใจร้อนจากเขายิ่งกดทับลงมา ความเงียบหนาหนักคลุมทั่วห้อง ได้ยินเพียงเสียงเตียงเสียดสีกับพื้น และเสียงหัวใจของเธอที่เต้นแรงจนเจ็บร้าว ดวงตาเขาจ้องมองด้วยประกายเร่าร้อน แฝงความดุดันและหิวกระหาย ในขณะที่ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความพรั่นพรึง น้ำตาไหลเป็นสายจนซึมลงบนหมอน ทุกสัมผัสที่รุนแรงเหมือนคลื่นซัดไม่หยุด ร่างกายเธอสั่นไหวตามแรงบีบคั้น เสียงลมหายใจของเขาหนักหน่วง บดบังเสียงสะอื้นแผ่วเบาของเธอ แสงฟ้าผ่าวาบเข้ามาอีกครั้ง ทำให้ห้องสว่างชั่ววูบ เผยให้เห็นความแตกต่างชัดเจนระหว่างรอยยิ้มพึงใจของเขา และดวงตาเปื้อนน้ำตาของเธอที่จ้องขึ้นไปอย่างสิ้นหวัง เสียงฟ้าร้องคำรามสะเทือนกระจกจนสั่นไหว เธอกระตุกเล็กน้อยราวกับถูกปลุกจากฝันร้าย แต่ความจริงกลับโหดร้ายยิ่งกว่า มือหนาของเขากดตรึงแน่นไม่ปล่อย เหมือนกำลังยึดครองทุกสิ่งที่เป็นเธอ ลมหายใจร้อนจัดกระทบต้นคอ ทำให้ขนลุกซู่ไปทั้งร่าง น้ำตาไหลรินไม่ขาดสาย เปียกชุ่มเส้นผมและหมอนสีขาว เสียงสะอื้นที่กดกลืนไว้สั่นสะท้าน แต่เขายังคงเคลื่อนไหวด้วยแรงไม่ลดละ แสงไฟสลัวสะท้อนเงาบนผนัง ร่างสูงใหญ่เคลื่อนไหวทาบทับเงาบอบบาง เธอพยายามเบือนหน้าหนี แต่เงานั้นยังคงกดทับอยู่ไม่หายไป เสียงนาฬิกาเดินช้า แต่ละวินาทีเหมือนยืดออกอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ความมืดและเสียงฝนภายนอก กลายเป็นพยานเงียบงันต่อค่ำคืนนี้ เธอหลับตาแน่น พยายามปิดกั้นความจริงตรงหน้า แต่สัมผัสที่หนักหน่วงยังคงย้ำเตือน ว่าหนีไม่พ้นจากค่ำคืนที่ถูกจองจำนี้ เสียงไอเย็นจัดพ่นลมออกมาอย่างต่อเนื่อง แต่ร่างเธอกลับร้อนเผาจนแทบไหม้ เหงื่อซึมทั่วผิวกายผสมกับหยดน้ำตาที่ไม่หยุดไหล เขายังคงขยับช้าแต่หนักหน่วง ทุกแรงกดเหมือนตอกลึกลงในความทรงจำ เธอสะอื้นเบา หาหะ เสียงนั้นแทบไม่อาจทะลุออกไปพ้นผนังห้อง ผ้าม่านแกว่งไหวแรงตามแรงลม เงาสะท้อนที่ซ้อนทับดูบิดเบี้ยว ราวกับภาพในฝันร้ายที่ไม่มีวันสิ้นสุด ดวงตาเธอพร่าเลือน สายตาไหวระริกเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่กลับสะท้อนใบหน้าของเขาที่กำลังหลงระเริง รอยยิ้มบางบนริมฝีปากของเขาเหมือนมีดคมกรีดใจ เสียงเตียงไม้ยังคงดังสม่ำเสมอ คล้ายเสียงกลองที่บีบหัวใจเธอให้เต้นแรงขึ้น ทุกการเคลื่อนไหวราวกับโซ่ตรวน ผูกมัดเธอให้ติดอยู่ในค่ำคืนนี้ เธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึม พยายามกลบเสียงร้องในลำคอ แต่ยิ่งกดกลืน ก็ยิ่งรู้สึกเจ็บลึกลงไปจนแทบขาดใจความมืดคืบคลานปกคลุมทั่วห้อง เสียงฝนด้านนอกกระหน่ำหนักขึ้น ทุกหยดกระแทกกระจกดังสะท้อนในอกเธอ เขายังคงกดตรึงอย่างไม่ลดละ ลมหายใจร้อนแรงสาดกระทบผิวจนขนลุกซู่ กลิ่นกายผสมกลิ่นเหงื่ออบอวลเต็มอากาศ ยิ่งทำให้เธออึดอัดจนแทบขาดอากาศหายใจ น้ำตายังคงหลั่งริน เปียกชื้นทั่วข้างแก้ม ไหลซึมลงบนหมอนขาวเป็นวงเข้ม เหมือนร่องรอยที่ไม่อาจลบเลือน แสงฟ้าแลบสว่างวาบเข้ามาอีกครั้ง สะท้อนภาพเงาของร่างสูงใหญ่ครอบคลุมเธอ เธอเบิกตากว้างในความมืดพร่ามัว แต่ไม่อาจหันหนีเงานั้นได้ เสียงหัวใจเธอเต้นแรงจนหูอื้อ ทุกจังหวะประสานเข้ากับเสียงเตียงที่สั่นสะเทือน บรรยากาศรอบตัวเหมือนกำลังบีบคั้นให้เล็กลง เหลือเพียงร่างกายเธอที่ถูกยึดครองโดยสิ้นเชิง ริมฝีปากเธอสั่นระริก คำพูดใดก็ไม่อาจเปล่งออกมา มีเพียงเสียงสะอื้นที่หลุดรอดเบา หาหะ ท่ามกลางความหนักหน่วงที่ไม่รู้จุดสิ้นสุด เสียงฟ้าคำรามก้องอีกระลอก สะเทือนผนังจนห้องทั้งห้องสั่นไหว เธอสะดุ้งวาบแต่ร่างกายยังถูกตรึงแน่นไม่อาจขยับ สายตาคมของเขายังคงจับจ้อง ราวกับจะกลืนกินทุกลมหายใจของเธอ ประกายตานั้นเต็มไปด้วยแรงปรารถนา ตรงกันข้ามกับสายตาเธอที่พร่าเลือนด้วยหยดน้ำตา กลิ่นฝนชื้นซึมผ่านเข้ามาทางหน้าต่าง ผสมกับกลิ่นกายร้อนแรงที่ปกคลุมทั้งห้อง อากาศอึดอัดเหมือนกำลังบีบหัวใจให้หยุดเต้น เสียงเตียงไม้เสียดสีไม่หยุด เหมือนเสียงกรีดซ้ำลงในความทรงจำ ทุกแรงกดคือรอยแผลที่ไม่มีวันหาย ทุกวินาทีคือการจองจำที่ทรมาน เธอกัดฟันจนได้ยินเสียงเบา หาหะ เลือดซึมออกจากริมฝีปากแดงช้ำ แต่ยังไม่อาจปลดปล่อยเสียงกรีดร้องออกมา มีเพียงลมหายใจหอบสั้นที่สั่นสะท้าน เงาในห้องยังคงบิดเบี้ยวไหว ทาบทับร่างบางที่อ่อนแรง เหมือนภาพวาดที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ซ่อนอยู่ใต้รอยยิ้มพึงใจของผู้ครอบครอง เสียงนาฬิกาบนผนังยังคงเดินช้า ติ๊กตอกกระดังก้องในความเงียบอึดอัด แต่สำหรับเธอแต่ละวินาทีเหมือนพันธนาการที่ยืดยาว เขาโน้มใบหน้าลงมาใกล้ ลมหายใจร้อนจัดปะทะผิวแก้มที่ชุ่มน้ำตา ดวงตาเขาเต็มไปด้วยแรงปรารถนา ในขณะที่ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความว่างเปล่า เสียงฝนซัดแรงขึ้นจนกระจกสั่นระริก แสงฟ้าแลบวอดสว่างทั้งห้อง เธอเห็นภาพเงาของตนเองบนบานกระจก เงาที่สะท้อนความอ่อนแรงและความสิ้นหวัง เตียงไม้สั่นสะเทือนหนักขึ้น ทุกแรงกดดันเหมือนค้อนตอกซ้ำลงกลางใจ เธอหอบหายใจสั้นติดขัด เหมือนถูกดูดกลืนไปในความมืดมิด กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นเหงื่ออบอวลรอบตัว ยิ่งทำให้บรรยากาศแน่นทึบ ไม่มีแม้แต่เสียงจากโลกภายนอก มีเพียงเสียงของเขาที่แทรกซึมเข้ามาในหู เธอปิดตาแน่นอีกครั้ง ร่างกายเกร็งสั่นไหวอย่างไร้เรี่ยวแรง ความมืดทาบทับลงมา และค่ำคืนนี้ยังไม่สิ้นสุด เสียงหายใจของเขาหนักหน่วงขึ้นเรื่อย หาหะ ราวกับคลื่นใหญ่ที่ซัดซ้ำไม่หยุด ทุกแรงกดเหมือนจะทำลายความเป็นตัวตนของเธอ น้ำตายังคงเอ่อไหล ซึมเปื้อนหมอนจนชุ่มไปทั้งแถบ ดวงตาพร่ามัวไม่อาจมองเห็นสิ่งใดชัดเจน เหลือเพียงความมืดและเสียงสถานที่ก้องในหัว เงาร่างสูงใหญ่เคลื่อนไหวอย่างไม่หยุดยั้ง แสงไฟสลัวสะท้อนเส้นผมที่เปียกเหงื่อ หยดน้ำไหลลงตามแผ่นหลังเขา ก่อนจะหยดกระทบผิวเธอจนสะดุ้ง เสียงเตียงไม้เสียดสีดังต่อเนื่อง คล้ายเสียงโซ่ตรวนที่กักขังเธอไว้ ทุกครั้งที่พยายามดิ้นรน ยิ่งถูกกดลึกลงสู่ความหนาวสถานและไร้ทางหนี ลมหายใจเธอสั้นและถี่ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บร้าวกลางอก ในหัวมีเพียงความคิดเดียวที่ก้องสะท้อน ว่าเมื่อไรค่ำคืนนี้จะสิ้นสุดลง แต่ความจริงยังคงโหดร้าย เพราะเขายังไม่หยุด และเธอก็ยังคงถูกจองจำอยู่ใต้ร่างนั้น เสียงฝนกระแทกกระจกดังไม่ขาดสาย เหมือนเสียงประทับตราความจริงอันโหดร้าย เธอหอบหายใจราวกับกำลังจมอยู่ใต้น้ำ ดวงตาพร่ามัวเต็มไปด้วยม่านน้ำตา ภาพตรงหน้าเบลอเลือน แต่เงาของเขายังคงทับถมลงมาไม่ผ่อนคลาย กลิ่นกายร้อนแรงยังอบอวลรอบตัว เหมือนหมอกควันที่ปิดกั้นทุกทางหนี เธอพยายามกัดฟันกดเสียงสะอื้น แต่กลับยิ่งทำให้เลือดซึมตามริมฝีปากมากขึ้น เสียงหัวใจดังโครมครามในอก เต้นไม่เป็นจังหวะจนเจ็บร้าว ร่างกายอ่อนแรงแทบขยับไม่ได้ เหมือนถูกตรึงด้วยโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น แสงฟ้าแลบวาบเข้ามาอีกครั้งทำให้ทุกอย่างสว่างชั่ววินาที เผยภาพน้ำตาอาบแก้ม ตัดกับรอยยิ้มพึงใจของเขาอย่างชัดเจน เธอหลับตาลงแน่น พยายามหลีกหนีสู่ความมืดภายในใจ แต่เสียงเตียงที่สั่นสะเทือนและลมหายใจหนักหน่วง ยังย้ำเตือนว่าเธอไม่อาจหนีไปได้เลย เสียงนาฬิกาบนผนังยังคงดังติ๊กตอกชัดถ้อยชัดคำ แต่ละจังหวะเหมือนคมมีดกรีดซ้ำลงในหัวใจเธอ เวลายืดยาวไร้ที่สิ้นสุด เขายังคงกดตรึงร่างเธอแน่น น้ำหนักตัวมหาศาลบดบังทุกทางหายใจ ลมหายใจร้อนจัดแผ่วผ่านต้นคอ ทิ้งร่องรอยสถานไปทั่วสันหลัง เธอพยายามเบือนหน้าหนี แต่แรงมือที่บังคับยิ่งทำให้คอเธอเจ็บแปลบ ดวงตาสั่นไหวเอ่อคลอด้วยน้ำตา สะท้อนเพียงภาพเงาของความสิ้นหวัง เสียงฝนข้างนอกยังคงซัดแรงไม่หยุด หยดน้ำกลิ้งไหลตามกระจกเหมือนเส้นทางน้ำตา เสียงฟ้าคำรามดังแข่งกับเสียงเตียงที่เสียดสี ประสานเป็นเสียงโหยหวนที่เก็บกักอยู่ในห้อง ร่างเธอสั่นสะท้านจนเกร็งแข็ง ทุกการดิ้นรนถูกกลืนหายไปในอ้อมแขนที่ไม่ปล่อย เธอหอบหายใจสั้นถี่ เหมือนจะขาดใจท่ามกลางเงามืดที่กดทับ และในความเงียบนั้น เสียงสะอื้นแผ่วเบาของเธอก็ยังเล็ดรอดออกมา แตกต่างจากเสียงทุ้มต่ำของเขา ที่ยังคงหลงระเริงกับค่ำคืนไร้ทางสิ้นสุด เสียงฝนซัดแรงราวกับค้อนทุบซ้ำบนกระจก สะท้อนความหนักหน่วงที่เกิดขึ้นภายในห้อง บรรยากาศหนาทึบเหมือนอากาศถูกดูดออกไปจนหมด ดวงตาเธอพร่าเลือนเหมือนถูกปิดกั้นด้วยหมอกควัน น้ำตาไหลพรากจนเปียกชุ่มข้างแก้ม แต่ไม่อาจล้างรอยเจ็บปวดที่ฝังลึกในใจได้ เขายังคงกดตรึงไม่หยุด เสียงหอบหายใจหนักหน่วงของเขา ดังคลอเคล้าไปกับเสียงเตียงที่สั่นสะเทือน ทุกจังหวะคือการย้ำเตือนว่าหนีไม่ได้ เธอกัดฟันแน่นจนเลือดซึมในปาก รสคาวกระจายไปทั่วลิ้น ยิ่งทำให้หัวใจบีบรัดแน่นขึ้น เหมือนความสิ้นหวังถูกตอกตรึงลงทุกครั้งที่หายใจ แสงฟ้าแลบสว่างวาบเข้ามาอีกครั้ง ชั่วขณะที่ทุกอย่างถูกเปิดเผยอย่างโหดร้าย เงาร่างสูงใหญ่ยังคงกดทับร่างเล็กบาง และเสียงสะอื้นที่สั่นสะท้านยังคงดังก้องอยู่ในความมืด รุ่งเช้าคลี่คลายความมืดออกไป แสงอาทิตย์ลอดผ่านม่านบางเข้ามาในห้อง สาดทอเป็นเส้นแสงอุ่นตัดกับบรรยากาศที่เย็นชา เธอนอนนิ่ง ร่างกายอ่อนแรงเหมือนถูกดูดกลืนไปทั้งคืน ดวงตาแดงช้ำเต็มไปด้วยร่องรอยการต่อสู้เงียบงัน แต่ภายในใจกลับว่างเปล่า เขาลุกขึ้นอย่างเงียบเชียบ ก้าวเดินไปยังหน้าต่างกว้าง เสียงฝนเมื่อคืนเหลือเพียงกลิ่นดินชื้นที่ลอยอยู่ ในความเงียบเขาหันกลับมามองเธออีกครั้ง สายตานั้นไร้คำพูด ไม่ใช่ความอบอุ่นไม่ใช่ความเมตตา มีเพียงร่องรอยของการครอบครอง และความเย็นชาเหมือนหินแข็ง เธอค่อยๆลุกขึ้นสะบัดผ้าห่มที่พันกาย แสงเช้าส่องกระทบใบหน้าที่อาบด้วยน้ำตา เธอหายใจลึกครั้งแรกในรอบหลายชั่วโมง แม้ค่ำคืนจะเต็มไปด้วยรอยแผล แต่เมื่อประตูห้องเปิดออก เสียงเช้าในเมืองค่อยๆไหลเข้ามาแทนที่ และก้าวแรกที่เธอเดินออกไป คือจุดเริ่มต้นใหม่ที่ไม่อาจย้อนกลับมาได้อีก